กาลครั้งหนึ่งในวันที่คุณเอ่ยปากว่า ทุกคนเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอ และคุณก็มั่นใจว่าสิ่งดีๆนั้นได้ถูกส่งต่อเป็นที่เรียบร้อย แต่แล้วก็พบว่าคนไม่สนใจ มีหนำซ้ำบางคนไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย นี่พวกแกไม่ตั้งใจฟังหรือว่าฉันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย คุณเชื่อไหม ข้อมูลชุดเดียวกันแต่เปลี่ยนวิธีนำเสนอ จะเปิดโอกาสต่อยอดความมหัศจรรย์ไปสู่สิ่งอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมาย แล้วเปลี่ยนไงอะ ก็เปลี่ยนภาพนิ่งเป็นแอนิเมชันแสนสนุก เปลี่ยนการดำเนินเรื่องเชื่องช้าให้กระชับ เปลี่ยนข้อมูลจำนวนมากด้วยการเรียบเรียงเนื้อหาให้ไม่ซับซ้อน มันเป็นเคล็ดแต่ไม่ลับที่พวกเราใช้ในการสร้างผลงานกับลูกค้า ให้ดูน่าติดตามและเป็นที่จดจำ แน่นอนว่าเมื่อคนสนใจสิ่งดีๆ ที่คุณนำเสนอแล้ว คราวนี้จะต่อยอดไปทำเรื่องอื่นก็ง่ายขึ้นเยอะ